เพลงนั้นน่ะเดี๋ยวก่อนเนอะมันเตือเข้าดนตรีบ่ได้นะตัวแทนกระเทยอ่ะ
อ่ะฮ้องเลย
มันใจบางบางทีบางอย่างช่วงช่วงหลังมันเป็นดนตรีสดมันเตือก็เป็นคอมมันเตือก็เป็นอิเล็กโทรนไง
ครับว่าเป็นอย่างเขาก็กึดเอาคน
แต่เราจะตั้งเสียงก็ได้ ยกอย่า
อืมได้จะต้องตั้งเสียงธรรมดาย
กมือ
อันปีบัตัน
มันก็มามี
แม่บัจะบัด
เขาเปิดขึ้นก่อนไง
โอเค ยกมือวันตาไหว้สาน้อมนบเนี่ย
เคาะก่อน
เดี๋ยวเคาะเลย
ยกมือวันตาไว้สาน้อมนบละตันตีเคารพและมีเกียรติตั้งหลาย
วันนี้ข้าเจ้าจะขอไขความในอัดอั้นตันใจมาเมินแล้วเล่าในฐานะที่เกิดมาเป็นกระเทยบาใจอูไปเรื่อยละฟังจังเนอเจ้าเป็นดีน้อยใจในชีวิตตัวเก่า
จะมี
มีภัยในเล่ามาเข้าใจกระเทย
แล้วตอนห่างมันเหรอห่างมัน
มาหายเอากรรมนี้ก่อนมีไผไหนเล่ามาได้จะมีไผไหนเล่ามาเข้าใจ
จะ มีไผในเล่า
เออหนูนะมีไผในเล่ามาได้มีไผในเรามาเข้าใจกาเต้ยมาได้
มันเหมือน เตะเนาะมันได้
ถูกต้อง
ห้ามเตะ
จะมีไผ
จะมี
ไหนเล่า
ไผในเล่า
เนอะจะมีไผไหนเล่าธรรมดานะ
จะมีไผในเล่า
เนอะจะมีไผไหนเล่ามาเข้าใจ
จะ มีไผในเล่า
เออน้องฮ้องมาได้ก็จะมีไผในเล่าอยากมันมาใจเล่านะจะมีไผในเล่ามาเข้าใจกะเทย
จะมีไผในเล่าจะมีไผในเล่า
เออ
มาเข้าใจกะเทย
ใจก็ต้องลงแต่แต่จะมีไผในเล่ามาเข้าใจกะเทย
กะเทยไม่จัก
ลงใจก่อนจะมีไผในเรามาเข้าใจกะเทยบ่ได้มันจะเป็น
แม่จะต่อมาได้
ถูกต้อง
จะมีไผในเล่ามาเข้าใจกะเทย
เออต้องให้มันสมุดกว่านี้เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ยกมือวันตาไว้สาน้อมนบท่านที่เคารพและมีเกียรติตั้งหลาย
ก็เล่ ห่ง วันนี้
ข้าเจ้าจะขอไขความในอัดอั้นตันใจมาเมินแล้วเล่าในฐานะที่เกิดมาเป็นกระเทยบาใจอู้ไปเรื่อยละฟังจังเนอเจ้าเป็นดีน้อยใจ
ใน
ชีวิตตัวเก่ามีภัยไหนเล่ามาเข้าใจกระเทยจะมีภัยในเล่ามันจะมีภัยในเล่า
จะมี เล่ากับ
มันเพี้ยนไงเล่ามันเออเล่าเนี่ย
จะ
จะมีไผ่ในเล่ามีไผ่พ้องหามาเข้าใจกระเทยอ่ะ
คือเป็นเล่าขวัญ
เออมาใช่จะมีไผ่ในเล่าก็คือถามหามีใครบ้างที่เข้าใจกระเทยโอเค
ไผ่หา ไผ่หา ไผ่หามาเข้าใจกัน
อ่าเอาใหม่ท่อนที่สองกระเทยกระเทยถ้าไผ่ได้เกยตึงจะหูมาใจแกงอูพี่เฮยน้องเฮยความดีป่าเลอะพ่อเอาเตอะกระเทย
ตึงบา
บาละบาเลยงานบุญงานบ้านนะตึงบ่าว่างานวัดตึงบ่าว่างานว่าตกแต่งแปงดาหมู่กระเทยทั้งนั้น ทั้งนั้น
ทั้งนั้นหรือทั้งนั้น
ก็ทั้งนั้นนะกะหมู่กระเทยทั้งนั้น
มันออกลูกคอยากตอนนั้น
เออน่ากะ
ตัวรองเราตัวรองนั่นเหรอ
หมู่กระเทยทั้งนั้น นี่มันมาได้หมู่กระเทยทั้งนั้น
อีกคำได้กะ
เออ
ใส่ลูกทุ่งไปหน่อย
แต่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 ดอ
งานฝีมือละเขาตึงว่าดีละแป้งคันบายสีมีความละเอียด
แต่งดอกแต่งดวง
ยังละ
ละไมละเมียดขออย่าไปรังเกียจกระเทยเน้อเจ้าช่วยงานนะตึงบักเกียง
ช่วยงาน
ช่วยงานนะตึงบักเกียง
ตึงบางงอนเขาตึงขอไปสอนแผ่ว
จังฟอนปุนเล่า
ปุนเล่ากัน
เออเขาจังฟอนปุนเล่า
แต่งหน้าทำผม
ตึงบ่ปนข้าเจ้า
รับ
รับดึกลูกเจ้าเมื่อมีการมีงานเออนะถ้าจะเป็นซอแท้เดี๋ยวจะให้แม่ครูซอมาสอน
ปอยหลวงปอยน้อยตู้เจ้าตึงห้องช่วยกันแต่งย่องหมูกระเทยช่วยกันคนละไม้คนละมือเป็นดีม่วนดีงัน
เพื่อคนสำคัญมาในหมู่บ้านถ้านายอำเภอผู้ว่าจะมาหมู่ที่แปลงผ้าหมู่กระเทยทั้งนั้นอ่าง่วนก่อน
ได้
อ่าแล้วต่อไปต้นต่อไปอย่าง
ช่วยการช่วยงานตึงบวิตบาขาด
แปลงกระทงบุพาชาติช่วยเป็นประจำ
แต่งฉากเวทีเป็นปีเลี้ยงนางงาม
ความดีล้นหลามแต่งหน้าแผ่วลูกแก้วกระเทยบางคนเอาเป็นแผ่วดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์
เออไปดีไซน์ที่ไหนดีไซเนอร์เออภาษาอังกฤษเหรอดีไซเนอร์เป็นภาษาอังกฤษเหรออ่าไม่ก็เป็นแถวดีไซเนอร์
เป็นครูสอนแดนเซอร์หันกันมาแล้ว
พ้องเป็นดาราจอเงินจอแก้วขอจะไปมาแซวว่ากระเทยบาดี
จอเงินจอแก้วนี่คืออย่าง
ก็ดาราช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าช่อง
เงินจอแก้ว
ก็จอเงินก็คือหนังจอเงินนี่คือหนังใหญ่จอแก้วคือทีวี
อ๋อ
ปัญห้องจอเงินจอแก้วสมัยก่อนต้องเป็นดาราจอเงินจอแก้ว
ขอ
จอแก้วคือทีวีจอเงินคือหนังใหญ่
อืม
ผ้าฉากมันจะเป็นผ้าสีเงินแล้วก็ฉายหนังลง
ขายา
ขาวเงินเออจอเงินจอแก้ว
ขอจะไปมาแซวว่ากระเทยบาดีบอนี่มาได้เนาะ
มามีบอคนเมืองเพราะว่าบดี
บอในอีสาน
เออกระเทยบดีบดีนะไม่ใช่บานะกระเทยบดี
แฮมจิมมันว่าอะไรอ่ะ
กระเทยสามารถ
ว่าช่วยการช่วยงานบวิทย์บาขาดเหรอ
ก็ช่วยกันตะกี้แล้วรู้
เออถ้าช่วยกันอันนี้ตอนจบละ
กระเทยสามารถร้อยอันปัญญาจะตีมวยกระจ้างกระเทยก็มีศักดิ์ศรีแตกต่างกันเพียงร่างกายที่มี
ความเป็นกุลสตรีเต็มหัวใจสี่ห้องถึงเป็นกระเทยบาใจกระเทยบาได้ บ้าเนาะ
บ่ได้นะบ่ได้บ่ต้องบ่าน้องบ่ต้องไปเน้นเสียงคำว่าบ่ากะถึงเป็นกระเทยบ่ใจกระเทยบ่ได้แล้วฟังแม่ก่อน
ถึงเป็นกระเทย บ่ได้ อืม
ถึงเป็นกระเทยบ่ใจกระเทยบ่ได้จากหลังจะมีความหมายจะเอาอาปีน้องอย่า
อืม
น้องจะไปเน้นคำว่าบาบ่เลยแล้วถึงเป็นกระเทยแตะแค่แตะบ่ได้
บ่ใช่ โอเคถึงเป็นกระเทยบาใจกระเทยบาได้ตั้งหลังยังมีความหมายเนื้ออาวอาปีน้อง
ตั้งหลังนี่หมายถึงว่าเบื้องหลังของกระเทยเปิ้นช่วยการช่วยงานบ่ได้หมายความว่า
ประตูหลัง
เออปัจจัยหมายความว่าประตูหลังมึงฟังไว้เพราะฉะนั้นตัวต้องง้างหายใจ
อืม
ตัวเวลาตัวซอตัวมันง้างหายใจ จะมีภายในเล่า
มาหายใจก็ตายกันแม่
จะมีภัยกำซอปะนะจะมีภัยในเล่ามาเข้าใจกระเทยอย่าตัวจะมีภายในเรามาเข้าใจกระเทยมันไม่ได้
มาได้
หลายเตื้อแล้วที่บอกว่าคือหนูว่าจะมีภายในเล่ามาได้
แลบมาได้เลย
ห้ามเออแลบได้กะแลบได้กะ
คำมัน ลองแลบเหรอลองแลบเหรอ ยกมือเหรอ
ยกมือวันตาไหว้สาน้อมนบ ท่านที่เคารพและมีเกียรติตั้งหลาย
โย
วันนี้ข้าเจ้าจะขอไขความใน
โย
อัดอั้นตันใจมาเมินแล้วเล่า
โย
ในฐานะที่เกิดมาเป็นกระเทยบัดใจอู้ไปเรื่อยละฟังจังเนอเจ้า
โย แม่มันเป็นแรป
เป็นดีน้อยใจในชีวิตตัวเก่า
กระชากไว
มันก็อันเดียวกันนะกะ
กระชากไวไปก่อน
อืมจะมีไผ่ไหนเล่ามาเข้าใจกระเทยโยโยโย
โอเย
เออนะพระจำไว้เอาซ้อมวันละเพลงเนาะ
โย เอาไปเอา
ก็เดี๋ยวซ้อมต่อใหม่
เอาไปแลบบ่
อืมเดี๋ยวซ้อมต่อใหม่เดี๋ยวแลบเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน